เภสัชกรหญิงณัฐวีวิริยะพิบูลสุขค่ะ เรียนเชิญค่ะ เอามาส่งหน่อยส่งหน่อย
ไม่ได้ไม่ไม่คิดว่า
พี่ค่ะพี่ อะไร จ้า
นึกนึกว่านึกว่า member
ไม่ค่ะวันนี้แบบว่า ค่ะคราวนี้เปิดตัวได้แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ มีความอบอุ่นนะคะแล้วก็ มาอยู่กับเอ่อ member แล้วก็คุณเบิร์ตอะค่ะที่เป็นเจ้าของ
เออเดี๋ยวค่อยขึ้นมาไปชิม
ได้จ้า
เออจิตใจดีนะคะเออสัมผัสได้เนอะว่าคุณเบิร์ตเนี่ยเขาเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็เป็นผู้ให้นะคะซึ่งซึ่งอันเนี้ยพี่หนิงประทับใจมาตั้งแต่แรกแล้วก็พี่หนิงได้รู้จักคุณเบิร์ตมาตั้งแต่เริ่มเริ่มก่อตั้งนะคะ
ครับ โอ้
ตั้งแต่ตอนที่คุณเบิร์ตยังไม่รู้เลยว่าจะทำการตลาดแบบไหนนะคะแต่แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่
ครับ
ที่คุณเบิร์ตจะพูดตลอดว่า เอ่อได้พอพอได้คุยกับพี่หนิงอ่ะพี่หนิงก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นเป็นตัวโอเมก้าสามเนี่ยทุกคนต้องต้องกินคือควรจะต้องควรจะต้องกินค่ะควรจะต้องกินตั้งแต่เด็กจนถึงตายเลยนะคะเพราะว่ามันคืออาหารที่จำเป็นต่อร่างกายแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพเรานะคะแล้วก็จริงๆพี่หนิงก็อยู่เบื้องหลังตลอดนะคะเนื่องจากว่าพี่หนิงเอ่อพี่หนิงอ่ะยังเอ่อทำงานกับบริษัทอื่นนะคะ
มามาแล้วโอเค ใช่ฮะใช่ ใช่ฮะ
จนถึงวันหนึ่งเนี่ยก็คือไม่นานมานี้เองอะค่ะ
ค่ะหนึ่งพฤศจิกายนใช่ไหม
เอ่อ ใช่ค่ะค่ะก็คือมันเป็นจุดที่ เอ่อเป็นจุดที่เราสบายใจละที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ ก็จะมาช่วยกันขับเคลื่อนนะคะ
ว้าว
ค่ะก็ ค่ะจริงๆมันก็มีสินค้าเอ่อนอกจากโอเมก้าสามซึ่งเป็นตัวยืนพื้นเลยนะคะว่าทุกคนต้องทานเนี่ยมันก็จะมีมีอีกอีกเอ่อสองสามตัวนะคะที่เป็นตัวที่
ใช่ฮะ
จริงๆแล้วด้วยความที่เราเป็นที่ปรึกษาของบริษัทที่เขาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องกาแฟนะคะหรือไม่ก็ตัวของคอลลาเจนนะคะแล้วก็อีกอันนึง
ครับ
โปรตีน
ซึ่ง เอ่อโปรตีนนะคะโปรตีนก็คือพวกเอ็นโปรแล้วก็สิ่งหนึ่งอ่ะที่ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์นะคะโดยเฉพาะหมอเนี่ยเขาใช้ก็คือโปรต้าเอ้ยเอ้ย
กูต้า อ๋อกูต้า
ตูตา
กูต้า
เอ่อโปรไบ
อ๋อ
โปรไบโอติก
เออเวจจี้
โปรไบโอติก
เวจจี้
เวจี้ซิมเบล
ใช่ค่ะ
เออ
พลัส
ใช่ค่ะคือตั้งแต่หมอเด็กหมอเด็กเนี่ยตอนนี้เวลาเด็กท้องเสียนะคะเขาจะให้ทานโปรไบโอติกแล้วนะคะ
ไอซี
ค่ะเอ่อหมอหมอหมอเด็กนะคะ
ตัว ตัวไส้ครับ
ค่ะท้องเสียเอ่อเวจีค่ะ
เวจจี้เวจจี้ เวจจี้ของเราอะครับ
แล้วก็คุณหมอที่รักษาเอ่อ
สมอง
จิตเวชอะค่ะ
จิตเวช
เขาเริ่มมาใช้
ใช้เวจี้นะ
นะคะ ใช้ใช้โปรไบโอติกในการรักษา
โอ้ เวจี้อ๋อ
ใช้ใช้ร่วมในการรักษา
โอ้เวจี้แม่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 พี่ต้อง
ต้องใช้คำว่าโปรไบโอติก
ค่ะค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นที่เอ่อมาขยายตลาด ร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีการ training เนี่ยพี่หนิงจะบอกให้เลยว่าสินค้าที่ส่งผลต่อทำต่อเรื่องทำให้เอ่อสมองเรามีการทำงานได้ดีขึ้นเนี่ยคอลลาเจนนะคะโปรไบโอติกก็คือเวจจี้นะคะโอเมก้าสาม
เวจี้ครับ ครับ
นะคะ จริง ๆ แล้วกลูตาไทโอนเหมือนที่พี่หนิงเอ่อ train เมื่อเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่ที่ใช้สมองแล้วก็อยู่ในในสิ่งแวดล้อม ที่มันเป็นเอ่ออย่างเช่นมี วัตถุเขาเรียกว่าอะไรนะ สารปนเปื้อน
ประหลอดสารปนเปื้อน
อาสารประหลอดอะไรมลพิษต่างๆ
มลพิษ
มลพิษมลพิษ
เนี่ยควรจะทานนะคะ เพราะว่าเขาอะเอ่อเหมือนจะเป็นตัวจับเอาเอาสารพิษออกจากร่างกาย คือมันเหมือนกับว่าเออเวลาเวลามาเวลาเราจะไปเป็นคนที่จะไปแนะนำให้กับผู้บริโภคคนอื่นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทราบก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย คุณสมบัติมันมีอะไร
ครับ
นะคะอย่างคอลลาเจนเนี่ยก็คือเอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ว่า